ในช่วงเวลาบ่ายของภาคเหนือ ซึ่งผมอยู่บนเส้นทางที่กำลังมุ่งหน้าไปอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย และมีเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ออกไปค้นพบว่าที่นี่มีอะไรดีกันแน่นะ ซึ่งสิ่งที่คาดหวังคงจะมีเพียงแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ก็คือการใช้ชีวิตแบบไร่เลื่อนลอย หลังจากใช้เวลาขับรถอยู่พักใหญ่ๆ ก็มาถึงที่นี่ครับ ไร่รื่นรมย์ ซึ่งเป็นที่พักของเราในคืนนี้ ผมอาจจะเป็นนักเดินทางที่เดินทางมาถึงช้าสักหน่อย เพราะว่ามาถึงก็พลบค่ำแล้ว
เดี๋ยวไปเข้าเต็นท์
หลังจากนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือ คงจะต้องเข้าสู่จุดที่เป็นที่พักแล้วครับ ซึ่งลานที่กางเต็นท์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเต็นท์แบบที่เขาเป็นสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็มีแคมป์ไฟ งั้นเราลงไปดูข้างล่างกันเลยดีกว่า ไปครับ มาถึงในโซนด้านล่างนะครับ เราจะเจอกับทางเข้าแล้วก็ส่วนของแคมป์ไฟที่เป็นตรงแคมปิ้ง ซึ่งสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ วันนี้มีคนเข้าพักอยู่น้อยมาก อาจจะเป็นช่วง low season ของทางภาคเหนือ และนี่ก็คือที่พักของผมในคืนนี้ครับ ที่พักที่นี่เป็นแบบเรียบง่าย มีสิ่งอำนวยความสะดวกเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่มีแอร์ มีแต่พัดลม และก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆครับ สำหรับห้องน้ำของที่นี่ก็จะเหมือนโซนแคมป์คาร์นิวัลทั่วไป ก็คือเป็นห้องน้ำแบบใช้ร่วมกันนั่นเองครับ สุดท้ายคืนนี้นักเดินทางที่มาคนเดียวอย่างผม ก็คงทำได้แค่มานั่งอยู่ข้างกองไฟ แล้วก็เฝ้ารอดูบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งคืน พยายามจะถ่ายรูปให้ดีที่สุดเนี่ย งั้นขอแก้ตัวอีกครั้งจึงได้รูปนี้ออกมา และวันนั้นก็จบลงที่ตรงนี้ ครับ ที่ไร่รื่นรมย์ บอกว่าคืออากาศเย็นมาก เย็นมากๆ ตื่นเช้าไม่ไหว นี่เจ็ดโมงเช้าแล้ว ผมว่าผมเพิ่งลุกจากเตียง แสงก็สีเหลืองมาก นี่คือแสงที่แดด ส่องเข้ามาในเต็นท์ เริ่มต้นวันที่สองครับ ในบรรยากาศที่เงียบสงบมากๆ เพราะว่าที่นี่แทบจะไม่มีคนในช่วง low season แบบนี้ ผมตัดสินใจว่ามาถึงไร่รื่นรมย์แล้ว เราควรจะต้องออกไปหาไร่เลื่อนลอยกันหน่อย รู้ตัวอีกทีหนึ่งเวลาผมก็เหลือเพียงแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่ทำได้คือเก็บของและกินข้าวเช้า ซึ่งอาหารเช้าที่นี่ก็แมทกับผมเหลือเกิน เพราะผมไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่ และก็ได้เวลาที่อาจจะต้องล่ำลาออกจากที่นี่ครับ แต่สิ่งสุดท้ายเมื่อเราได้ออกมายืนดูบรรยากาศของไร่รอบๆในบรรยากาศของอำเภอเทิง ก็รู้สึกว่าเออมันคงคุ้มค่ามากนะ ที่มาใช้เวลาคนเดียวกับบรรยากาศแบบนี้ อืม แต่สุดท้ายครับ เราก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าซะทีเดียว นอกจากที่เราจะมาที่นี่แล้วได้สูดบรรยากาศ เรายังได้ของติดไม้ติดมือกับสถานีลายนิยม และนั่นก็คือผ้าตรงนี้นั่นเอง พร้อมกับเพื่อนใหม่ตรงนี้ครับ
Records and recording artists.
รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็กลับมานั่งอยู่บนเครื่องบินแล้ว
Your safety is our utmost priority. Please listen to the following safety.
พร้อมที่ จะเดินทาง กับคำถามที่มีอยู่ในหัวตลอดทริปว่า เรามาที่นี่มาทำอะไรนะ และการเดินทางมันคืออะไรกันแน่ บางคนอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการค้นหาคำตอบนี้ นั้นเรามาค้นหาไปด้วยกันนะครับ เราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ